โอเคครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งผานบุกเบิกรถบ่เกิน 50 แรงนะครับ รุ่น L ผานบุกเบิกนะครับ มีหลายตัวหลายยี่ห้อครับ หลายตัวหลายยี่ห้อ มีผาน 3 ผาน 4 นะครับ โอเค เฮากะมาเริ่มที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นผาน 3 นะครับ ใส่รถรุ่น L นะ โครง 4 ตัวนี้อยู่ 18,500 บาท 18,500 นะครับ ส่งฟรี 100 กิโลนะครับ ตัวนี้ก็ตาช้าง ตาช้างเบอร์ 22 นะครับ คัดท้ายครบนะครับ ผาน 3 โครง 4 ตัวนี้ก็ราคาอยู่ 19,000 19,000 ครับ ตัวนี้ผาน 4 ตาช้าง 23,000 ส่งฟรีครับ 100 โลครับ ตัวนี้ผาน 3 โครง 4 19,000 นะครับ 19,000 ก็มีหลายตัวครับ ตัวถูกก็มี ตัวหมื่นกว่าบาทก็มีนะครับ ก็มีหลายตัว ก็ผู้ใดสนใจนะครับ ก็โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ